นะครับ แล้วก็อกหักนะครับ แต่ว่า เหมือนผู้หญิงคนนี้มีความหมายกับชีวิตเรามากครับ แล้วก็แบบ
โดนทิ้งอกหักเพราะอะไร
เพราะว่าอาจจะ เคยแบบทำให้เขาเสียใจอะไรเงี้ยครับ อาจจะเป็นคนไม่ดีอะไรหรือเปล่า แต่ว่าก็แบบอยากขอโอกาสอะไรอย่างงี้ ครับ
โอเคเพราะฉะนั้น
แบบว่า
motivation ความต้องการคืออะไรร้องเพลงนี้เพื่ออะไร
เหมือนแบบขอให้กลับเป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
อยากให้ขอกลับมาเป็นเหมือนเดิม ขอแบบไหน เพลงนี้มันชัดมาก
ครับ แบบอ้อนวอนคุกเข่าแบบทุกอย่างครับแบบ ใช่
อันนี้ลองคิดภาพตามนะ ขอแบบ ไม่มีศักดิ์ศรีเหลืออยู่แล้วอะ
อืม
คืออ้อนวอนคุกเข่ากอดให้คลานรอบห้อง3 รอบยังคลานทำอะไรก็ได้ทำทุกอย่างเพื่อให้เขากลับมา เห็นภาพชัดขึ้นปะ
ครับแต่มันจะมีท่อนหนึ่งที่บอกว่าอะไรนะ
มันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ
มันหมายความว่าไงครับ
แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันคือเพราะคนเราพอเวลา
งงง
คนมันมีศักดิ์ศรีอะ
อืม
แต่เวลาที่มันต้องไปทำอะไรที่มันไม่มีศักดิ์ศรีอะมันจะเกิดการตั้งคำถามเกิดขึ้น ว่าทำไปแล้วจะได้ผลหรอวะ ทำไปแล้วจะใช่เหรอ ซึ่งมันมีอยู่แล้วแต่ว่าอย่าไปตีความละเอียดขนาดนั้น
ครับ
เดี๋ยวเพลงมันจะไม่สนุกเอานะอย่าลืมว่าเรายังแดนกันอยู่นะ
ครับ <laughs> โอเคครับ
เดี๋ยวมันจะอ้าวอยู่ดีๆ inner มาแรงตอนที่เต้นๆอยู่แล้วร้องไห้อย่างงี้ไม่เอาไม่ได้จ้ะ โอเค
โอเคครับครับ
ช่วง SMS จากทางบ้านต้องยกให้ด้วยเพราะฝั่งนู้นมีแล้ว บอกมา
ผู้หญิงคนนี้เป็นไงครับ
บอกภาพมาให้ชัด ไม่ต้องดูในนั้นหรอกมันไม่มี
ผมว่าไม่มีเลย
ลอง คือตอนเนี้ยมันไม่ได้จะเอาตัวจริงไงนึกออกปะ
<laughs> ครับเอาตัวละคร
มัน จ้างตัวละครนะหมอต้นเก่งนะ
<laughs> ก็แบบว่าที่เป็นแฟนเราครับแต่ว่าอาจจะแบบ อาจจะทำให้เขาเจ็บมาหลายครั้งอะไรอย่างนี้ก็เป็นผู้หญิงที่รักมากๆเลยครับ
อันเนี้ยยังตอบแบบอันเนี้ยครูเรียกว่าตอบแบบปลอดภัยอยู่ แบบรู้ว่าตอบแบบนี้ใครว่าอะไรไม่ได้นึกออกปะ safe zone safe zone เรื่องที่เคยว่าเทมถ้าสมมติพูดว่าเป็นผู้หญิงที่ อดทนเหลือเกินอ่ะก่อนหน้านี้เขาทนเรามาก ไม่รู้นะเคยตบตีด้วย
โอ้โห
สมมติ
ครับ
เขาก็ไม่ไปแต่อยู่ดีวันเนี้ยเขาไปแล้วอะ
อืมซึ้งเลย
คราวนี้มันถึงตอนเราละที่ไม่เหลือศักดิ์ศรีแล้วต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คืนมาเพราะรู้ว่าทำอะไรไม่ดีกับเขาไว้เยอะ เป็นต้น
อืม
ไม่ต้องคราวนี้ไม่ต้องบอกแต่ต้องมีภาพให้ชัดเจนว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครแล้วมันถึงจะร้องได้ดี
ครับ
โอเค
โอเคครับ
ใครต่อครับ